สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำเมนู บัวลอยทุเรียน
ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็จะไม่ยากเลยนะครับทุกคนนำทุเรียนมากรองผ่านตะแกรงจะได้เนื้อละเอียดนุ่มลิ้นแบบนี้เลย จากนั้นค่อยๆใส่แป้งผสมลงไปทีละเล็กทีละน้อย ผมจะใช้แป้งข้าวเหนียว 3 ส่วนกับแป้งข้าวเจ้า 1 ส่วนนะครับ สามารถใส่น้ำกะทิได้ถ้าเกิดมันแห้งเกินไป ลองปั้นๆดูถ้าเกิดปั้นขึ้นรูปได้แล้วก็โอเค ผมก็จะทำด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้ปั้นบัวลอยธรรมดา เราจะปั้นเป็นรูปทุเรียน
ปั้นกลมๆง่ายๆ ไม่ชอบชอบยากๆชอบให้มันท้าทายความสามารถ นี่เป็นไง โอ้โหโคตรสวยนี่ผมโคตรภูมิใจเลยตอนแรกนึกว่าจะปั้นไม่ได้นะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โหกลับมาดูเทปย้อนหลังแล้วโคตรภูมิใจอ่ะ อันนี้ทำอะไรอีกอ่ะ อ๋อ ทุเรียนยักษ์ <laughs> สำหรับลูกนี้ผมมีกิมมิคใส่ไส้ทุเรียนเข้าไปด้วย นี่เป็นไงโคตรสวย น่ารักมากกองทัพทุเรียนอ่ะ โอ้ยเขียวๆนั่นคืออะไรอ่ะ
ดูไปดูมาก็เหมือนครัวซองเหมือนกัน
อ่ะมาปั้นเสร็จแล้วก็ไปต้มต่อ ต้มลูกใหญ่ก่อนนะครับ มันจะได้สุกพร้อมกัน พอมันลอยน้ำแล้วก็ตักขึ้นมาครับ จากนั้นเราไปทำน้ำกะทิกันดีกว่า ใส่น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ใส่เนื้อทุเรียนเข้าไปด้วย แค่นี้เลยคือง่ายมาก นี่แล้วเราก็ตักทุเรียนจิ๋วของเราลงไปลอยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ นี่น่ารักมาก ทุเรียนจมหมดเลย ต้องเสิร์ฟคู่กับทุเรียนด้วยนะครับไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าเรากินอะไรอยู่ลองชิมกันเลยดีกว่าครับทุกคน คือโคตรอร่อย นัวนุ่มลิ้นอร่อย
ให้พี่เหมือนทุเรียนกวน
มันนุ่มอ่ะ มันนุ่มแป้งมันนุ่มมาก แล้วนี่ดูดิผมกัด โอ้โห มีไส้ตรงกลางด้วย โอ้ฟิน ใครที่ชอบทุเรียนนี่ห้ามพลาดเมนูนี้